ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ โรเบิร์ต ปอ ปลงผมบวชพราหมณ์ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจค่ะสำหรับปอกับโรเบิร์ต 2 ใน 5 คนบนเรือ ที่อยู่ในเหตุการณ์แตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จนเสียชีวิต โดยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าทางปอกับโรเบิร์ตนั้น ต้องการที่จะบวชที่วัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ในวันที่ 16 มีนาคม 2565 เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแตงโม แต่อย่างที่หลายคนรู้กันดีค่ะว่าปอกับโรเบิร์ตนั้นเจอกระแสดราม่าชาวเน็ตเข้าโจมตีอย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม เนื่องจากว่าตกเป็นผู้ต้องหาและคดีความยังไม่สิ้นสุด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งไปแล้ว 3 ข้อกล่าวหา อีกทั้งทางด้านของพระอุปัชฌาย์เจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่มีการบวชพระเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าจะไปขัดต่อคำสั่งของทางมหาเถรสมาคม ส่วนการบวชพราหมณ์นั้น แม้ว่าจะยังเป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพระญาณวิกรมหรือว่า พระอาจารย์อุเทน สิริสาโร เจ้าวาดวัดท่าไม้ จากนั้นสังคมก็จับตามองอย่างมากว่าปอกับโรเบิร์ตนั้นจะทำอย่างไรต่อไป จนล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ได้มีการรายงานว่าทางปอกับโรเบิร์ต นั้นได้เปลี่ยนสถานที่ไปบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกสิวาลัย สถานที่ปฏิบัติธรรมในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยที่แห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในสาขาของวัดท่าไม้ ซึ่งการบวชในครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงการบวชพราหมณ์ แต่ว่าได้มีการโกนผมเหมือนกับบวชพระ ซึ่งผู้ที่ทำพิธีให้กับปอและโรเบิร์ตนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ว่าเป็นพระอาจารย์อุเทน ท่านปลงผมและทำพิธีให้ โดยมีเฉพาะคนใกล้ชิดที่มาร่วมพิธีเท่านั้น อย่างไรก็ต้องขออนุโมทนาบุญในการบวชพราหมณ์ในครั้งนี้ของปอกับโรเบิร์ตด้วยนะคะ สรุปนะคะว่าวันนี้ 16 มีนาคม 65 ทางปอกับโรเบิร์ตนั้นได้เข้าพิธีปลงผมบวชพราหมณ์เรียบร้อยแล้ว ณ ที่ธรรมสถานวิโมกสิวาลัย โดยมีหลวงพี่อุเทนทำพิธีบวชพราหมณ์ให้ ส่วนเรื่องของคดีความนั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าผลการชันสูตรรอบที่ 2 นี้จะมีความผิดปกติ หรือว่ามีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เพราะเรื่องนี้สังคมให้ความสนใจมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ